สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องที่น่าจะท็อปฮิตติดชาร์ต คนที่ เชื่อมีความเชื่อนะฮะ อาจจะมีความกังวล นะครับ ตัวผมก็เคยเป็น อารมณ์แบบไปไหว้พระหรือว่าไปไหว้เจ้าที่แล้วเผลอใช้คำนี้ตัวผมนะฮะประสบการณ์เผลอขอ แล้วอาจจะเผลอแลกเปลี่ยนเช่นถ้าได้เรื่องนี้แล้วจะทำอันนี้ให้พูดง่ายๆคือบนภาษาชาวบ้านนะครับ ทีนี้มันจะเกิดกรณีที่ น่ากังวลก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเราบนแบบ ใจแบบตอนนั้นยังไม่ได้ฟิกอะไรมากไม่ได้จริงจังแล้วเผลอไปบน คราวนี้เกิดความไม่สบายใจคำถามก็มีอยู่ว่า ถ้าเราบนนะครับ แล้วไม่ได้แก้บน จะเกิดอาเพศหรือว่า จะเป็นยังไงอันตรายไหมกับอีกกรณีหนึ่งก็คือ วิธีบนยังไงที่ มันจะเห็นผล นะฮะ ในทุกๆทางเลยครับผมถามไว้2ข้อก่อนแล้วกันนะครับ
ก็จริงๆการบนมันก็คือการตั้งสัจจะว่าจะทำอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้น มันไม่ได้แปลว่าการที่เราบนแล้วสำเร็จ มันเกิดจาก สิ่งที่เราจะแก้บนเพราะว่าบางทีเทวดาเขาก็ไม่ได้สนใจอย่างบางคน บนว่าสอบติดแล้วจะวิ่งรอบมหาลัยอย่างเงี้ยเทวดาเขาก็คงไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนั้นแต่เหมือนกับมันเป็นการสร้างกำลังใจแล้วมันเป็นจังหวะที่บุญกุศลหรือจังหวะที่มัน ส่งพอดีให้เราได้แล้วเราก็ถ้าเราทำตามสัจจะนั้นมันก็ทำเหมือนกับเป็นการเราตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วเราทำจริงก็เป็นการสร้างกำลังใจอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการบนลักษณะแบบนี้จริงๆถ้าไม่แก้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ผีหรือเทวดาเขาสนใจอยู่แล้วแบบ ถ้าเกิดสอบติดฉันจะไปวิ่งรอบมหาลัยถ้าเกิดสอบติด ได้เงินถูกหวยแล้วฉันจะแก้ผ้าลำอะไรเงี้ยผีมันคงไม่อยากดูหรอกอะไร
ใช่ครับ มันมีก็ เป็นหลายหลายกรณีที่สมัยก่อนผมเด็กๆก็จะมีข่าวว่ามีเหตุการณ์เกิดการแก้ผ้ารำมันเป็นสิ่งที่ คนอาจจะเขินแต่ว่า มันแสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์ที่เขาบนจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นนะครับ
คืออย่างนั้นนะคือจังหวะคือบุญเขาได้เองไม่ได้เกี่ยวกับผีกับเทวดาก็ไม่ได้สนใจจะดูอะไรหรอก
ครับ
เป็นจังหวะบังเอิญแล้วก็ทำไปตามเรื่องส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแบบบนเอามันบนเอาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ก็จะมีบางที่ถ้าเกิดไปบังเอิญเจอผีที่มันดุๆหน่อยหรือเทวดาที่เขาแบบดุๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าเองไม่รักษาสัจจะเขาก็เล่นเหมือนกันว่าถือว่าบอกเขาแล้วแล้วคุณไม่รักษาสัจจะว่าจะทำอย่างนี้จะถวายหัวหมูจะถวายไข่ต้มบูชาก็ถือว่าคุณมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณไม่แสดงความเคารพเขาอะ ถ้าเป็นเทวดา
เอออันเนี้
ไม่ได้เล่นมาก
ยคือคำถาม
ก็เอาเยอะอยู่
ครับคือในกรณีที่ว่า ส่วนใหญ่อะ ถ้าเจ้าที่แรงจะมีการบนเกิดขึ้น มันก็จะเกี่ยวเนื่องกันและผมจะถามอาจารย์รอบทิศว่าในกรณีความเชื่อนะครับว่าเจ้าที่เนี่ยแรงแล้วมันเป็นเรื่องจริงด้วยนะครับสมมุติว่าเจ้าที่แรง ถ้าไม่แก้บนมักจะ มีอาเพศออกมาในทางรูปแบบไหนพอจะมี เล่าเรื่องเล่าไหมครับว่า ส่วนใหญ่เจ้าที่แรงเขาจะออกมา เราไม่แก้บนเนี่ยมันจะมาในรูปไหนฮะ รถชนหรืออะไรครับ
ก็มีหมดอุบัติเหตุเจ็บป่วยเสียชีวิตได้หมด ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้แปลว่าเจ้าที่ทำบางทีเป็นจังหวะกรรมเราส่งผลก็มี
อืม
ถ้าเราไม่มีจังหวะกรรมส่งผลต่อให้เราผิดแค่ไหนเจ้าที่ก็เล่นอะไรเราไม่ได้เพราะมันไม่มีอะไรใหญ่เกินกรรมแต่ส่วนใหญ่ทุกคนมีกรรมไม่ดีที่เตรียมส่งผลอยู่แล้วบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเราไปผิดบางส่วนเนี่ยเขาก็ยุติการช่วยเหลือเฉยๆอย่างเขาเป็นเทวดาเนี่ยเขามาทำร้ายคนอื่นไม่ได้
ครับ
แต่เขาแค่ยุติการช่วยเหลือเราจังหวะกรรมให้ผลมันก็โดนเต็มๆกว่าเดิมเราก็เลยไปคิดว่าเจ้าที่ที่นี่ทำร้ายเราแต่จริงๆไม่ใช่เขาแค่ไม่ช่วยเพราะแกไม่รักษาสัญญากับฉันฉันก็ไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเพราะฉะนั้นยังไงคือหลักๆมันเกิดมาจากกรรมของเราดังนั้นถ้าเราลืมแก้บนอะไรต่างๆในกรณีใดๆก็ขอให้นึกแค่ว่าผู้ที่เราไปบนด้วยเขาไม่เป็นผีเขาก็ต้องเป็นเทวดา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการ ที่สุดก็คือบุญ ดังนั้นถ้าเราจำไม่ได้นึกไม่ออกว่าแก้ที่ไหนอะไรยังไงก็ นึกก็ไปไหว้พระ ในบ้านก็ได้ไหว้พระในห้องพระก็ได้หรือว่าจุดธูปกลางแจ้งก็ได้แล้วก็สวดมนต์แผ่บุญให้กับภพภูมิทั้งหลายแผ่บุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่ข้าพเจ้าได้เคยไปบนไว้
ครับ
ที่ข้าพเจ้าลืมแก้บนก็ดีขอให้มารับมาโมทนาในบุญที่ข้าพเจ้าทำนี้แทนอะไรประมาณนี้อย่างนั้นไปเลยง่ายกว่า
ครับ แล้วอย่างนี้ เรื่องที่จะแสดงออกมาเวลาไม่พอใจเจ้าที่ไม่พอใจเนี่ยจะออกมาเกี่ยวเนื่องกับที่เราบนไหมครับหรือไม่เกี่ยวเช่น สมมุติว่าไปบนขอถูกหวย แล้วเกิดไปบนขอให้ร้านอาหารก็ได้นะครับ ร้านอาหารขอให้รุ่งเรืองแล้วไม่แก้บน กลายเป็นร้านอาหารนั้น มี ชาวบ้านกินแล้วท้องเสียมันจะเกี่ยวข้องกันไหมฮะหรือไม่เกี่ยวเลย สมมุติว่าร้านอาหารรุ่งเรืองอาจจะไปเดินแล้วตกท่อซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโชคร้ายเหมือนกัน หรือว่ามันเกี่ยวข้องกันมันต้องเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับที่บนครับ
ไม่ก็ไม่จำเป็นมีทั้งเกี่ยวและไม่เกี่ยวเขาเล่นโดยตรงก็มีเขาเล่นทางอ้อมก็มี
ครับ
ก็คือทำให้เราทุกข์กับพูดง่ายๆด้วยเหตุต่างๆจะเจ็บป่วยอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ก็ได้แต่อย่างที่บอกคือไม่ใช่เขาทำ
ครับ
จังหวะคือกรรมมาจากเราก่อนจังหวะกรรมก่อนแล้วเขาถึงเสริมได้
แล้วมันเสริมถึงตายได้ไหมฮะ
ได้ ถ้าเรามีจังหวะ
แบบที่ คือในประวัติศาสตร์หรือว่าเรื่องเล่าต่างๆนี่
ก็มีเยอะแยะก็มีเยอะแยะที่ตายเพราะเรื่องเหล่านี้ก็มี
สามารถถึง โอ้โฮ
เพราะคือจังหวะเรามีอุปฆาตกรรมคือกรรมตัดรอนอยู่แล้วแล้วเราไปทำผิดกับเขาก็เล่นช่องตรงนี้ได้
ครับ ครับ ส่วนใหญ่การบนเนี่ย เจ้าที่หรืออะไรที่จะมาช่วยเราอะเป็นผีหรือเทวดาครับ
แล้วแต่ว่าเราไปบนที่ไหนผีก็มีเทวดาก็มี
อ๋อ ก็คือมีพลังที่สามารถช่วยแล้วแต่เลยได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ผีก็สู้เทวดาไม่ได้อยู่แล้วผีก็ช่วยได้บ้างเล็กๆน้อยๆถ้าเทวดาก็มีกำลังมากหน่อย
ครับ และเทวดานี่จะดุมีแบบดุไม่ได้เมตตาแบบใจดีตลอดนะครับมันแบบมีดุ
ก็มีเพราะเทวดาที่อยู่ในกามภพเขาก็มีความโกรธความโลภอะไรปกติเพียงแต่เขาอยู่ในโลกทิพย์ แต่เทวดาเขาไม่มีสิทธิ์ฆ่าไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเพราะถ้าเกิดเขาทำด้วยความโกรธเขาก็จุติเลยเพราะจิตเขาตก
ครับ ครับ
เขาก็แค่ยุติการช่วยเหลือพอยุติการช่วยเหลือจังหวะกรรมไม่ดีให้ผลเราก็โดนเต็มๆอะไรเงี้ย
อืม ถ้าอย่างงี้ ก็สมมุติว่า ยกเรื่องนั้นข้ามไปทีนี้มาพูดอีกเรื่องหนึ่งที่คนอาจจะมีคำถามพร้อมกันคือ ถ้าในกรณีที่อยากจะบนนะครับเอา ยกแบบเรื่องดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าวิธีการบนแบบไหนที่มันใกล้เคียงกับมันจะเห็นผลง่ายที่สุด ครับตามความเชื่อก่อนนะครับถ้าตามความเชื่อเมื่อก่อนสมัยโบราณก็ บนวิธีไหนเช่นบนหัวหมูบนน้ำแดงบนอะไรอย่างเงี้ยมันมีเคล็ดไหมครับ
แล้วแต่ของแต่ละที่เลยว่าเขาเชื่ออะไรกันยังไง เพราะว่าแต่ละที่ก็ชอบเชื่อไม่เหมือนกันตามกัน
แล้วแต่เจ้าที่เปล่าครับ
เจ้าที่เราก็ไม่เคยได้คุยกับเขาหรอกมันก็คิดกันไปเอง
อืม ครับ <chuckles>
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่จริงๆก็ที่ผมบอกทุกครั้งคือจะบนก็เราอยากจะขออะไรเขาเราก็ต้องให้เขาก่อน ไปถึงเราก็ต้องสวดมนต์แผ่บุญให้เขาก่อนถ้าเขาไม่มีกำลังเขาก็จะได้มีกำลังมากขึ้นเพื่อที่จะมาช่วยเรา
อืม ครับ
ต้องแผ่เขาก่อนเสมอ แผ่เพื่อแสดงความเป็นมิตรแผ่เพื่อแสดงความให้เป็นเบื้องต้นก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยขอ
ครับ
เวลาขอก็อธิษฐาน แก้ในสิ่งที่จะเป็นบุญกุศลกับเขามากกว่าจะเอาแค่เครื่องมือไปถวายเขาเพราะเขากินไข่กินเป็ดกินหมูไม่ได้สิ่งที่ภพภูมิต้องการคือบุญเพราะฉะนั้นบนสิ่งที่มันเป็นบุญกุศลอย่างเช่น
ครับ
จะสวด108จบทุกวันให้เขามาโมทนากันจะบวชให้เขา จะทำสังฆทานทุกอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเขา
ครับ
มีกำลังในการที่จะทำให้ได้มากกว่า
คือไปในทางที่จะเสริมบุญเข้าไปเพิ่มอีกเพราะเราได้ทั้งตัวเราแล้วก็ได้ทั้งภพภูมิด้วยเจ้าที่ด้วยใช่ไหมครับเช่นแบบผมฟังแล้วก็การบวชนี่ก็น่าจะสร้างสรรค์เหมือนกันนะ ไม่มิน่าพวกนักกีฬาที่เขาได้เหรียญทองอะไรที่เป็นทีมชาติที่แบบ จบแล้วเขาก็มาบวช เวลาได้เหรียญกันจริงๆมันก็ถือว่าอันนี้ถือว่าถูกเคล็ดใช่ไหมครับ
ก็ได้แต่ก็ต้องระวังเพราะถ้าบวชแล้ว บวชแก้บนเฉยๆโดยไม่รู้ข้อปฏิบัติอาจจะบวชลงนรกก็ได้นี่ยิ่งซวยหนักครับอีก
อืม ครับโอ้โฮ
คือบวชแล้วผิดทำผิดศีลผิดวินัยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องบวชที่ต้องศึกษาให้ดีก่อนถ้าอยากจะบวชไม่งั้นก็บนเรื่องอื่นดีกว่า
ครับ ไปบนเรื่อง ทำ มิจฉาชีพประสบความสำเร็จหลอกชาวบ้านได้แล้วจะกลับมาบวช แก้เคล็ดมันแก้กันได้ไหมครับ
อันนั้นคงไม่ได้สำเร็จเพราะเทวดาคงบังเอิญสำเร็จเฉยๆเพราะฉะนั้นอันนั้นก็คือ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณกลับมาแก้คือคุณกลับมาทำความดีอันนั้นก็ดีแล้ว
ครับ สมมุติว่าไปสร้างพระเก๊แล้วบนไว้ว่าถ้าขายเสี่ยนี้ได้ ก็จะกลับมาบวช เพื่อแก้บน
ก็กรรมเขาก็ยังมีกรรมชั่วอยู่เหมือนเดิมไม่ได้แก้กรรมชั่วอะไรได้
เหตุ ครับ อ๋อก็คือกรรมก็ส่วนกรรมส่งไปอนาคตแล้ว ส่วนไอ้เรื่องบวชนี่ก็ส่งบุญไป
อ่า
ทดแทนไปลบล้างก็ไปว่ากันในอนาคต
มันก็ไม่ได้ลบล้างอ่ะมันลบกันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ลบล้างด้วยครับ
เออ
อืม ทีนี้ก็เลยมีคำถามว่า อย่างในกรณีที่เจ้าที่เนี่ยเขาสามารถ เราจะรู้ได้ยังไงว่าตอนนี้เจ้าที่มาทักแล้ว ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เจ้าที่มาทักไหมครับว่าเราลืมแก้บน ในตำนานก็ได้ครับ
ส่วนใหญ่ก็มีมาเข้าฝันบ้างมีอาการเจ็บป่วยไม่รู้สาเหตุบ้างอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งตัวของเราจะรู้เองใช่ไหมครับว่าแบบ
แต่
เฮ้ย พอย้อนรำลึกไปมันจะเซนส์มันจะบอกเองไหมครับหรือว่าบางคนก็เขามาเตือนกี่ครั้งก็จนตายก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
<chuckles> เหรอครับ
มันไม่ค่อยรู้หรอกเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้ภาวนาแล้วก็ติดต่อเขาไม่ได้ก็ไม่รู้อะไรส่วนใหญ่บางทีเหตุเกิดก็ไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าที่อะไรแล้วก็โยนความผิดไปที่เจ้าที่ก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นกรรมของตัวเองทั้งนั้น
ครับ ครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ย ไอ้บนบานเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่ เหมือนปัญญาชนไหมครับหรือว่ามันผมฟังแล้วมันเหมือนแบบ มันวนเวียนยังไงก็ไม่รู้เพราะคนส่วนใหญ่ถ้าถามผมอะถ้าจะคนส่วนใหญ่ถ้าจะบนเนี่ยมันต้องการวิธีลัดไงครับ แต่ถ้าเกิดบนแล้วให้มานั่งแบบเออคุณควรจะ พอกับสิ่งที่มีค่อยๆฝึกฝนวิชาชีพเพื่อให้รวยอย่างเงี้ยบางทีมันก็ อันนี้อาจจะรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดทำได้ก็คงไม่ต้องมาบนมันเหมือนวนเวียนนะครับ ทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าการบนแบบเนี้ยมันมีข้อแม้ไหมว่าเรื่องนี้ บนได้เรื่องนี้ห้ามบน เรื่องนี้นู่นนี่นั่นสมมุติตัดเรื่องแบบคิดได้เองอย่างเงี้ยครับ มันมีเรื่องที่แบบว่าส่วนใหญ่คนมักจะบนได้มีไหมครับ
ก็มันแล้วแต่บุญกรรมอะตาไม่เกี่ยวกับการบนหรอกส่วนใหญ่การบนมันคิดไปเองเกือบทั้งหมดอย่างแบบบนแล้ว
ครับ
วิ่งรอบมหาลัยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับภพภูมิเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยถ้าเราได้บังเอิญได้ก็คือได้ด้วยบุญกรรมของเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
เพราะฉะนั้นคือการบนมันก็เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งสำหรับคนที่แบบเขายังมีปัญหาหรือยังหาทางออกไม่ได้ก็โอเคไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไร เพียงแต่ว่าควรจะบนในสิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็แก้บนด้วยสิ่งที่เป็นบุญกุศลมันจะได้
ครับ
เพิ่มความสว่างให้กับชีวิตตัวเองไม่ใช่แบบบนอะไรมั่วซั่วแล้วก็แก้พิลึกพิสดารอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็พาตัวเองตกต่ำไปเปล่า
ทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าการบนเนี่ย มันเหมือนกับว่ามีแต่สิ่งที่ ถ้าผมฟังอย่างเงี้ยมันเหมือน มันดูติดลบยังไงก็ไม่รู้ครับในความเป็นจริงมันคือการบนนี่ถือว่าเป็นกิเลสไหมฮะอันนี้ถามแบบไม่รู้เลยครับ
ๆมันต้องเป็นอยู่แล้วถ้าเราไม่อยากเราก็คงไม่บนอะ เพียงแต่ว่าบางที
เอางี้การบนไป มันเหมือนเป็นสะท้อนให้เราจะรู้สึกว่าเรามีกิเลสใช่ไหมฮะ
ก็เรามีกิเลสอยู่แล้วตาที่เราปฏิบัติก็เพื่อละกิเลสเพียงแต่ว่าสำหรับคนเริ่มต้นมันก็ต้องเริ่มอย่างนี้ก่อน
ครับ ครับ
เพราะมันไม่ใช่ทุกคนมีปัญญาและจะแก้ไขด้วยกำลังใจตัวเองกำลังใจยังน้อยก็ต้องพึ่งผีพึ่งเทวดาเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าบนได้ไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าบน ในสิ่งที่เป็นประโยชน์บนในสิ่งที่ไม่ผิดศีลธรรมและแก้บนด้วยสิ่งที่เป็นบุญกุศลก็จบ
ครับ
แล้วพอเราทำได้มันก็กำลังใจดีขึ้นความสว่างมากขึ้นมันก็จะมีปัญญามากขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองต่อไปได้เอง
มันมีเรื่องหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นกับผมเองด้วยก็คือ ส่วนใหญ่เลยผมอะ พอมันอย่างเช่นมันมี project อะไรต่างๆที่แบบ ที่จะอยากจะลองทดลองนะฮะทดลองบนเห็นฟังเขามา ไม่เกิดขึ้นครับ เมื่อไม่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เลยกังวลว่าถ้าวันหนึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือบนไว้หรือว่าไม่บนไว้คือ ถามในความเป็นจริงคือมันต้องตั้ง วันที่วันเวลาไหมฮะวันหมดอายุการบนเช่นภายในเดือนนี้ถ้าเกิดภายในเดือนนี้ยังเงียบเช่นสมมติขายที่ดินที่เขาชอบบนกันขายที่ดินอะไรก็ว่าไป ภายในเดือนนี้ แล้วเกิด มันยังไม่ได้แปลว่าหลังจากนี้คือเรา ถือว่าโมฆะป่ะครับ
ก็ตั้งก็ได้เพื่อเป็นการพิสูจน์
ครับ
มันก็จะได้ง่ายขึ้นมันก็ปล่อยไปเรื่อยบางทีส่วนใหญ่อย่างที่บอกคือมันไม่ได้เป็นผลจากการบนหรอกแต่ถ้าเราอยากจะพิสูจน์ก็ตั้งเงื่อนไขเพิ่ม ให้เห็นชัดขึ้น
ซึ่งถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยและเราก็ไม่ต้องแก้บนใช่ไหมครับ ความรู้สึกของคนทั่วไปจะรู้สึกว่ายังไงก็ต้องแก้เหมือนแบบ
ก็
เมื่อคุณอาจจะไปขายที่ได้อีก3 ปีข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องวกกลับมาแก้บน
ก็ถ้าไม่สบายใจจะแก้มันก็ไม่ได้ลำบากอะไร
ครับ
เอาที่เราสบายใจถ้าเรายังรู้สึกว่าถ้าไม่แก้แล้วเราไม่สบายใจจะแก้ก็ได้
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าถ้าพูดในทางแบบภาษาเล่นๆกันก็คืออย่างนี้ยังไงก็ต้องแก้บนตลอดกาลเพราะว่าเมื่อไหร่ที่บนก็ไม่มีวันกำหนดอายุเพราะเราจะไม่สบายใจซะเองถูกไหมครับ
มันก็วนอยู่อย่างนั้นแหละตาเป็นเรื่องปกติได้บอกว่าถ้ามันคนที่เขามีกำลังใจมากขึ้นเขาก็ไม่ต้องบนแล้วเขาก็ทำของตัวเอง
<chuckles> ครับ
สำหรับคนเริ่มต้นมันก็ต้องอย่างนั้นไปก่อน
ผมมาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ขึ้นเลยครับ อะไรนะซื้อหวยก็ไม่ถูกไปบนก็ไม่ได้ อะไรเงี้ยแต่ผมก็มองในแง่ดีว่าอาจจะไม่มีดวงทางนี้ก็ใช้ความสามารถไปแล้วกันอะไรเงี้ยฮะ แต่เท่าที่ฟังจากอาจารย์รอบทิศวันนี้ก็สรุปง่ายๆคือ ถ้าเกิดคุณเกิด จะบนจริงๆ ก็ ให้คิดในทางสร้างสรรค์เช่นทำบุญเพิ่มไปหรือว่าการบวชหรือการอะไรที่มันเป็นการสร้างสรรค์ไปก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแต่ถ้าเกิด อย่างข้อคิดที่เล่ามาก็คือส่วนใหญ่เมื่อคุณคิดจะบนเนี่ย ให้พึงคิดสะท้อนกลับไปว่านี่คือเริ่มเกิดกิเลสแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็อาจจะได้แบบเราอาจจะได้ชะงักไว้นิดนึงว่า จะได้เผื่อ เราจะได้ไม่ฝึกการบ่นบางคนก็บ่นอยู่อย่างเงี้ยบ่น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  นะฮะอันนี้ก็ฝากถึงเพื่อนๆที่ชอบบนด้วย ส่วนไอ้เรื่องการจะไม่แก้บนมันอยู่ที่ความกังวลส่วนตัวแล้วนะครับ แต่ว่า ในตำนานก็ มันก็แล้วแต่กรรมกรรมนี้อาจจะถึงตายได้ก็อันนี้ก็อยู่ที่กรรมใครกรรมมัน แต่ว่าถ้าไม่ได้แก้บน อาจจะ ถ้าคุณไม่ได้มีกรรมตรงนั้นก็อาจจะไม่เป็นไร ใช่ไหมฮะ ครับอันนี้ก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆด้วยว่ายังไงก็ตามเราพยายามพึ่งตัวเองไว้เป็นอันดับแรกก่อนที่จะไปทำให้พระหรือว่าเจ้าที่อะไรช่วยนะครับเพราะว่า อยากจะให้เพื่อนๆมีสติกันมากขึ้นนะครับบางคนอย่างเพื่อนผมเองโอ้โห แก้บนเหนื่อยกว่า ที่จะสร้างอีกบางทีถูกบนขอถูกหวย 2,000 บาทอะไรก็แต่ว่าไปแก้บนประมาณ10,000 กว่าบาท แก้บางทีไม่รู้ เคสไหนต่อเคสไหนเลยคือแบบ ชุลมุนไปหมดนะครับอันนี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นข้อคิดนะครับขอให้เพื่อนๆถ้าเกิดใครมีคำถามก็ทิ้งไว้ใน inbox ของเพจ GHOST Guru ก็ได้นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ